ในประเทศไทยศาสนาที่มีการนับถือมากที่สุดคือศาสนาพุทธค่ะ จึงเกิดวัดขึ้นหลายแหล่งในประเทศไทย และคลิปนี้เราจะพากันไปรู้จักกับวัด ที่ไม่ใช่แค่สถานที่ที่มีไว้สำหรับเพื่อประกอบพิธีทางศาสนาเท่านั้น ทุกคนอาจจะสงสัยนะคะว่าที่นี่คือที่ไหน นี่คือวัดที่เป็นมากกว่าวัด ก่อนอื่นเลย เราจะพูดไปถึงพระอธิการพรชัย จันทวังโส เจ้าอาวาสวัดจุฬาวิเวก ได้ให้ข้อมูลว่าเดิมทีบ้านซ่งตั้ง อยู่ที่บริเวณทุ่งนาห่างจากวัดจุฬาวิเวกออกไปประมาณ ห้าร้อย เมตร แต่ด้วยตอนนั้นเกิดโรคระบาดขึ้น จึงได้ย้ายมาอยู่ในพื้นที่ปัจจุบัน พร้อมกับสร้างวัดจุฬาวิเวกขึ้น ซึ่งตั้งชื่อตามผู้นำสร้างวัดก็คือพระจุฬานั่นเองค่ะ
อุโบสถหลังเก่า ตั้งอยู่ภายในวัดทางทิศตะวันออก ตัวอุโบสถหันไปทางทิศใต้ ตัวอุโบสถเป็นอาคารก่ออิฐถือปูนขนาดสี่ห้อง บนชุดฐานบัวลูกแก้ว โดยห้องแรกเป็นโถงมีราวระเบียงโดยรอบ ราวระเบียงทำเป็นช่องวงโค้งขนาดเล็ก เป็นช่วงๆโดยตลอด ด้านหน้าห้องแรกทำเป็นสามช่วงเสา ช่วงเสากึ่งกลางเป็นช่องบันไดทางขึ้น บันไดทางขึ้นด้านหน้ามีราวบันไดเป็นรูปพญานาคทอดตัวตามราวบันได หัวพญานาคอยู่ราวบันไดชั้นแรก ส่วนหางพญานาคอยู่ราวบันไดชั้นบน ส่วนบนของแต่ละช่วงเสาทำเป็นซุ้มรูปปีกกา เหนือซุ้มปีกกาเขียนศักราชที่สร้างไว้ว่าพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง หน้าบันด้านหน้ากึ่งกลางทำเป็นรูปธรรมจักร ทาสีเหลือง ภายในกรอบห้าเหลี่ยม สองฝากข้างทำเป็นดอกไม้สี่กลีบ ทาสีประดับกระจก ผนังโถง ห้องแรกก่อนเข้าสู่ภายในอุโบสถ มีภาพจิตรกรรมฝีมือช่างท้องถิ่น ทางซ้ายวาดเป็นภาพพระพุทธประวัติตอนปฐมเทศนา ใต้ภาพเขียนรายนามผู้บริจาคกับอุโบสถหลังเก่า และระบุศักราชซ่อมไว้ว่า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ทางขวามือเป็นภาพเวสสันดรชาดก ประตูทางเข้าเป็นไม้แบบสองบานเปิดออก เหนือกรอบประตูทาเป็นรูปบุคคลยืนไขว้ขาอยู่ในซุ้มเรือนแก้ว ภายในอุโบสถมีขนาดสามห้อง สองห้องแรกมีหน้าต่างไม้แบบสองบานเปิดออกทั้งสองข้าง ห้องสุดท้ายไม่ทำหน้าต่าง แต่ทำเป็นช่องลมรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าด้านละสามช่อง ภายในมีพระประธานรูปปูนปั้นบนฐานชุกชี ผนังด้านหลังปิดทึบ ส่วนกึ่งกลางหน้าบันด้านหลังทำเป็นรูปหยินหยาง มีดอกไม้สี่กลีบประดับกระจก ประดับทั้งสองฝากข้าง รูปแบบการก่อสร้างได้รับอิทธิพลตะวันตก ต่อมาเมื่อชาวบ้านพบวัตถุโบราณในไร่นาหรืออยู่บริเวณตัวชุมชน ชาวบ้านจึงนำมาเก็บรักษาไว้ที่วัดในอุโบสถหลังเก่า เพื่อให้เป็นที่สักการะของชาวบ้านสืบไป
แล้วเมื่อต้องประกอบพิธีกรรมทางศาสนาจะปฏิบัติกันในพระอุโบสถหลังใหม่ ซึ่งมีความวิจิตรในรูปแบบของช่างชุมชนพื้นบ้าน อีกทั้งเมื่อถึงวันพระจะมีชาวบ้านผู้ศรัทธารวมตัวกันที่ศาลาการเปรียญของวัดเพื่อสวดมนต์ พร้อมทั้งมีรูปจิตรกรรมที่แสดงและเล่าเรื่องราวในทางพระพุทธศาสนาไว้อย่างปราณีต และท้ายที่สุดสิ่งที่เด่นเมื่อใครพบเห็นจำเป็นต้องหยุด คือองค์พระที่มีพระวรกายขาวผ่อง องค์ใหญ่ที่ตั้งอยู่หน้าบริเวณวัด ที่ถูกสร้างขึ้นด้วยการร่วมแรงร่วมใจของชาวบ้านผู้ศรัทธามากมาย ทำให้ได้องค์พระที่มีความวิจิตรปราณีตค่ะ ท่านใดที่มีความประสงค์อยากจะมาเยี่ยมเยือน สามารถออกเดินทางจากอำเภอคำชะอีตามทางหลวงหมายเลข สองศูนย์สี่สอง ประมาณ สอง กิโลเมตร จะพบทางแยกทางขวามือ เลี้ยวขวาเข้าสู่บ้านซ่ง วัดจุฬาวิเวก บ้านซ่งจะอยู่ทางขวามือของถนนหลักเข้าสู่หมู่บ้าน